สวัสดีค่ะเพื่อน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 วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 14 กันยายน 2565 นะคะ ดร.แต๋วก็ว่าในบ้านดร.แต๋วว่าเหม็นอะไรก็ไม่รู้เหม็นเน่าอ่ะเหม็นก็เลยมองหาไปทั่วว่าอะไรเนาะทำไมเหม็นเหม็นอย่างนี้ ทำไมเหม็นเหม็นแบบนี้ที่ไหนได้ เห็ดว้ายแปลกมากเลยเห็ดที่บ้านว้าย <laughs> แปลกมากสาธุว้าย ตายแล้วเห็ดอันนี้เห็ดร่ำรวยอะตายแล้ว อันนี้เป็นเห็ดร่ำรวยนะอันนี้เห็ดร่ำรวยขอโชคขอลาภขอพรว้ายตายแล้วอันนี้เป็นเห็ดมือผี เห็ดมือผีโอ้ยแปลกมากตายแล้วโอ้แปลกมากจังเลยสาธุตายแล้วเดี๋ยวต้องไปเอาน้ำมาถวายก่อนนะเพราะว่าวันนั้นนะเอาเห็ดมายังเป็นลูกกลมๆนะเป็นลูกกลมๆแล้วพอดร.แต๋วเอามาที่บ้านนะเพราะว่า ตอนที่อยู่ที่ต้นไม้อะอยู่ที่ดินนะเนาะมันขาวๆไงมันกลมๆก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเห็ดหรอกพอไปจับๆอ้าวหลุดพอหลุดปุ๊บก็เลยต้องเอาติดมือมาบ้านเนาะเพราะว่าเหมือนไข่นะเป็นกลมๆเป็นกลมๆเหมือนไข่แล้วก็มีเดี๋ยวมีโอ้ขอโชคขอลาภ มีลูกเขาด้วยนะเพราะว่ามีเห็ดน้องมีเห็ดตัวน้อยอันหนึ่งด้วยมีแม่กับลูกอ๋อ ที่บอกว่าเหม็นตายแล้วเหม็นที่บ้านอะที่บ้านเหม็นอ๋อ เป็นเพราะเห็ดมือผีอันนี้เองว้ายแปลกมากเลยเป็นเรื่องมหัศจรรย์สำหรับดร.แต๋วมากเลยนะตายแล้วสาธุสาธุขอโชคขอลาภนะคะขอโชคขอลาภขอให้หนูได้ถูกหวยรางวัลใหญ่เลยนะคะขอเลยนะคะโอ้โหหนูครั้งแรกเลยนะคะเนี่ยเห็ดมือผีเห็ดมือผีอยู่ที่บ้านตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วว่าทำไมที่บ้านเหม็นอะไรว้ายก็มองหาว่าขยะมันก็ไม่มีอะไรจะมาเหม็นนะพอไม่มีอะไรจะมาเหม็นนะก็เลยมาดูเห็ดอ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วความเริ่มต้นของเห็ดมือผีเป็นแบบนี้เองอ๋อ สาธุตายแล้ว ถ้าใครเจอเห็ดมือผีนะถ้าใครเจอเห็ดมือผีนะขอบอกว่าร่ำรวยร่ำรวยตายแล้วตายแล้วสาธุเดี๋ยวไปเอาน้ำมา โอ้อันนี้อยู่กับบ้านเลยนะอยู่กับบ้านเลยนะข่าวที่ <laughs> รู้แล้วรู้แล้วจำได้จำได้เพราะค่ะอุ๊ยมีแมลงเดี๋ยวนี่มีตัวแมลงมาตัวแมลงวันมาตอมนั่น เพราะว่าเขาเหม็นว้ายนั่นมีแมลงวันมาตอมโอ้โห <laughs> มีแมลงวันมาตอมด้วยขอบอกของจริงนี่มาตอมพยัญ ท่านอาจารย์ดร.ไพโรจน์เขียนพยัญให้ดร.แต๋วขอบอกว่าตายแล้วงวดนี้ไม่รวยก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ มีแมลงวันมาตอม เฮ้ยอันนี้แปลกที่สุดในชีวิตของดร.แต๋วเลยนะว้ายเนี่ย ไม่รู้ว่าอันนี้คือเห็ดมือผีเพราะว่านั่นนะโอ้ยตายแล้วดีใจดีใจเดี๋ยวขอไปทำงานก่อนนะ ว้าย แปลกมากเลย งวดก่อนนะคะเจอเห็ดมือผีตรงนั้นแหละตรงที่วัดสุทัศน์นั่นแหละ แล้วก็เห็ดอันนี้ก็อยู่ตรงที่เดียวกันนั่นแหละเนาะอยู่ในมุมเดียวกันแล้วดร.แต๋วก็เห็นกลมๆสีขาวไงพอเห็นกลมๆสีขาวก็ขึ้นตั้งนานแล้วแหละแต่เขายังไม่บานแล้วก็เราไม่รู้ว่าเป็นเห็ดไงเราก็นึกว่าไม่คิดว่าเป็นเห็ดด้วย แต่เห็นขาวๆแล้วก็มีใบไม้บางๆอะไรเงี้ยเห็นหลายวันแล้ว แต่ไม่ได้เอามือก้มจับแต่วันนั้นนะก้มจับพอก้มจับปุ๊บอ้าวเขาเหมือนเห็ดกลมๆก็เอาไปให้น้องๆดูนะให้น้องๆที่ห้องอ่ะน้องกัญจนาดูนะก็เป็นเห็ดกลมๆนึกว่าไข่กันเนาะก็นึกว่าไข่แบบเห็ดไข่แบบนั้นนะแล้วน้องๆเขาก็ search อินเทอร์เน็ตดูนะมันก็เป็นรูปของขนมปัง <laughs> ดร.แต๋วก็เลยบอกว่าปังปังก็คือปังกรอะปังปังปังอย่างนั้นนะปรากฏว่าวันนี้นะคะวันนี้คือวันที่14กันยายน2565นะคะดร.แต๋วก็ตอนนี้ก็เหม็นเหม็นแบบเหม็นศพอะศพอยู่ในบ้านแบบนั้นนะเน่าตายแล้ว <laughs> ตายแล้วเหมือนศพอยู่ในบ้านนะเน่าเหม็นอย่างเงี้ยดร.แต๋วก็มองหา มองหามองหาตายแล้วคือที่ไหนได้เห็ดมือผีนี่เองเห็ดมือผีคราวที่แล้วนะหวยออก5775นะหวยออก5775ตรงๆเลยนะ ออกแบบนั้นจริงๆเดี๋ยวจะให้ดูว่าหวยออกอะไรที่หวยออก7557อะ หวยออก75 575เลยเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะให้ดูนั่นแหละหวยออกตรงๆแล้วคราวนี้ดร.แต๋วบอกว่าหวยจะออก75นะหวยออก7557อ๋อใช่อยู่แล้วแหละ7557อยู่แล้วแหละเนาะนี่แหละนี่แหละดูซิมีแมลงวันมาตอมของแท้ของแท้นะคะของแท้ต้องมีแมลงวันตอมนะคะเดี๋ยวดร.แต๋วไปเอาน้ำมาถวายก่อนนะคะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพราะว่าที่บ้านดร.แต๋วเป็นบ้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นบ้านพุทธชยันตีที่บ้านเลขที่615นะคะบ้านเลขที่615 50/83
วัดสุทัศน์นะคะดร.แต๋วเดินผ่านทุกวันนะคะวัดสุทัศน์ วัดสุทัศน์นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือตรงนี้สถานที่ตรงนี้ก็คือที่ดร.แต๋วเก็บ เห็ดกลมๆไปนะคะไม่รู้ว่ามันเป็นเห็ดอะไรนะพอดีไปจับ ไปจับมันหลุดจากดินไงพอมันหลุดจากดินปุ๊บก็เลยเก็บไปที่บ้านก็เลยเก็บติดมือไปเนาะเก็บไปที่สำนักงานก็ไปให้น้องๆอ่ะ จับดูว่าเป็นเห็ดอะไรเนาะเนี่ยเห็ดมันอยู่ตรงนี้นะกลมๆเนี่ยตรงอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะคะเห็ด แล้วก็ แล้วก็อยู่ตรงนี้อันหนึ่งเมื่อก่อนเจอเห็ดมือผีอยู่ตรงนี้นะตรงที่อยู่ใกล้ๆหินอ่ะอยู่ใกล้ๆหินเจอเห็ดมือผีอยู่ใกล้ๆหินแต่เมื่อ 2-3 วันนั้นน่ะตั้งแต่เจอตรง ไม้ ตรงที่ถ่ายรูปนี่แหละค่ะมันเป็นสีขาวๆแล้วมันเป็นกลมๆมันมีใบไม้บังอยู่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรอกก็ไปจับจับจับอ้าวมันเป็นกลมๆมันเป็นเห็ดก็เลยกลับไปที่ทำงานแล้วมันหนักๆมันหนักมากเลยนะก็เลยให้น้องๆจับน้องๆก็ช่วยกันจับดูโอ้แล้วก็ไม่รู้อะไรปรากฏว่ามันคือเห็ดมือผี เมื่อคืนก็มองหาที่บ้านนะคะว่าอะไรมันเหม็นตายที่เน่าเน่าตายที่บ้าน เหม็น เหม็นเหม็นเน่ามากเลยในบ้านเราก็หาว่าอะไรมันตาย ปรากฏว่า ตอนเช้านะคะตอนเช้าก็ เข็มปักมือตั้งแต่เช้าเลยนะคะเข็มอะไม่รู้เข็มมาจากไหนมาแทงมือจนลึกเลยแล้วก็ดึงพอดึงเสร็จเลือดออกเลือดออกเป็นลมพอเป็นลม ยังไม่พอยังไม่หนำใจยังไม่พอนะ ยังไปเจอเห็ดมือผีในบ้านอีกโอ้โหเห็ดมือผีนะสำหรับใครที่เจอเห็ดมือผีนะ คือโชคลาภที่สุดเลยนะคะใครที่เจอเห็ดมือผีนะคะเพราะว่าตั้งแต่เคยเจอเห็ดมือผีตรงหินนะคะเจอตรงนั้นอะหวยออก475ถูกหวยเป็นล้านเลยนะถูกหวยเป็นล้านเลยนะหวยมันจะต้องเป็น7557นะเนี่ยแล้ววันนี้หวยเห็ดมันบานตรงเนี้ยเห็ดมันบานโอ้โหในบ้านนะคะเหม็นมากเลยนะคะแล้วก็ ก็เลยเดินผ่านพอเดินผ่านปุ๊บก็ต้องถ่ายรูปไปเป็นที่ระลึกกันนะคะ สถานที่ตรงนี้นะคะเป็นสถานที่เหมือนศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะเพราะว่าเจอเห็ดมือผี2 รอบเลยนะคะตรงเนี้ยเพราะว่าดร.แต๋ว ปรารถนาซะเหลือเกินนะคะว่าอยากจะเจอเห็ดมือผีสักอีกครั้งหนึ่งอยากเจอสัก2 ครั้งอย่างเงี้ยปรากฏว่าได้เจอจริงๆโอ้ยเป็นไปตามคำอธิษฐานเป็นไปตามคำที่ตัวเองอยากได้เลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะสาธุตรงนั้นวัดสุทัศน์นะคะวัดสุทัศน์ก็จะมี พระสุนทรีวานีนะคะท่องคาถาเลยนะคะ32 คำพระสุนทรีวานีนะคะ สาธุสาธุขอโชคขอลาภนะคะ